นะ คืนนี้ได้นอนแน่นอน วันนี้ดูหน้าเด็กวันนี้ดูหน้าเด็กมากเลยค่ะนะครับสงสัยเป็นเพราะตัดผมมาใหม่มั้ง เกี่ยวบ่ <laughs> ไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวเนาะไม่น่าจะเกี่ยวเนาะ อ่า เข้ามาครับเข้ามา เข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะ ใครไม่มีกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซได้เลย แต่สำหรับใครที่มีกลุ่มนะครับ แชร์ลงกลุ่มได้เลยนะครับเนาะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะ โอเวอร์แมนดีนะครับ รัฐบาลงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เอาผมก็หาวหลายแท้ผมมันอยากนอนหรอก เป็นพ่อลูกอ่อนก็ยังหล่อเหมือนเดิมจ้านะครับขอบคุณครับคุณเจ๊ใหญ่นะครับ ครับโอ้ยบางมือก็อดหลับอดนอนครับนี่เหมือน เหมือนวันนี้เริ่มง่วงนอนแล้วเนี่ยนะครับ นะอีกไม่นานครับมามามา อ่าเดี๋ยว มาส่งทุกคนเข้านอนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาส่งทุกคนเข้านอนก่อนนะ อ่าเข้ามาเลยนะครับคุณอา คุณอาพนีนะครับ <coughs> คุณหวานตาสวัสดีครับ เดี๋ยวขอผมส่งทุกคนเข้านอนก่อน นะ อาจารย์ง่วงแล้วแมนเริ่มง่วงแล้วพี่น้องโอ้วันนี้ วันนี้ทำไมง่วงเร็วแท้ผมยังง่วงอยู่ สงสัยเมื่อคืน สงสัยเมื่อคืนนี่ไม่ค่อยได้นอนครับ เดี๋ยวให้แนวทางเลยดีกว่า เริ่ม เริ่มไม่ไหวแล้ว <coughs> อ่ะเข้ามาครับ สายด่วนวันไหนคะ สามสิบครับ สายด่วนสามสิบครับ สายด่วนสามสิบสามเอ็ดครับสายด่วน นะครับอ่ะรัฐบาลงวดนี้นะครับระวัง ตัวนี้ รัฐบาลงวดนี้นะครับจะบอกให้นะเสียงเบาๆอ่ะ เปลี่ยนหลังคาเหมือน แค่สามตัวพอกันนะโอเคครับ รัฐบาลงวดนี้นะครับอยากให้ทุกคนระวัง เลขคู่นี้ไว้นะครับอยากให้ทุกคนระวังเลขคู่นี้ไว้นะ นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วเนาะนะครับอยากเข้ากลุ่ม ฟรีนะครับใคร ที่อยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับรับสายด่วนมาเดียวสามตัวนะครับ แม่นครับอ่าต้องต้องช่วยครับ ต้องซอยกันครับผมนะต้องช่วยกันเลี้ยง นะครับอ่า ปลุกกันตื่นผู้แล้วพี่น้อง <laughs> ปลุกกันตื่นตอนกลางคืนนะครับนะ ก็เลย ก็เลยเป็นง่วงๆนะครับเมื่อคืนนี้มิก็ไม่ค่อยได้นอนด้วยนะครับ รัฐบาลหนึ่งพฤศจิกาสองห้าหกสี่นะครับ ใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างขึ้นมาครับ ใครพร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างขึ้นมาจ้ะ อ่าขอเสียงคนพร้อมแน่ ใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับ ร่วมพูดคุยกันต่อในกลุ่มนะสำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับ ก็ต้องเข้าตอนนี้แหละทุกคนเนาะเพราะว่าเปิดโอกาสให้เข้าฟรีแล้วนะ นะครับ แต่ก่อนก็แต่ก่อนก็ไม่ใช่ว่าเสียเสียเงินอะไรหรอกนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีเงื่อนไขเนาะแต่ว่าตอนนี้นะครับเข้าฟรีนะครับเข้าฟรีเข้าได้เลยนะครับแบบไม่มีเงื่อนไขเนาะ นะครับสำหรับใครที่พร้อมรับแนวทางแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมาครับ อ่าพี่พร้อมขึ้นมาพี่น้อง พิมพ์พร้อมขึ้นมาเลยครับผม พร้อมค่ะคุณตีมนะครับ มีผู้ใดพร้อมแน่มีผู้ใดพร้อมแน่เนาะมือนี้เนาะ ใครพร้อมบ้างเนาะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะพร้อมครับ ทุกคนพร้อมผมก็พร้อมนะจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยครับผม นะครับถ้าพูดถึงรัฐบาลนะครับงวดนี้ เลขอั้นนะครับเลขก่อนอั้นผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับหนึ่งคู่เนาะ สำหรับผู้ที่เข้าเพิ่งเข้ามานะครับ ก็เข้าไปติดตามแล้วก็รับกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับเลขก่อนอั้นนะครับได้ปล่อยไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับจะมาในรูปแบบเลขระวังนะครับเลขที่ควรระวังมากที่สุดสำหรับรัฐบาลงวดนี้นะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกสี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะนะครับเปิดเลยดีกว่า ตัวหน้านะครับ เป็นเลขเก้าจ้ะ ตัวหน้าเป็นเลขเก้านะครับ ทุกคนช่วยกันแชร์ออกไปครับช่วยกันแชร์แล้วก็จิ้มลิงก์ด้านล่างให้ผมหน่อยนะครับเนาะ นะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วรัฐบาลงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังนะครับ ขอให้เฮงขอให้ปังทุกคนนะครับใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วขอให้ปังทุกคนนะ ฝากทุกคนไลค์แล้วก็แชร์ให้ด้วยเด้อนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้น้ำพี่น้อง นะครับ อ่าใครมีกลุ่มก็แชร์ลงกลุ่มครับไม่ไม่มีกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยนะครับ เก้าอย่างพี่น้องเก้าอะไรดี เก้าอะไรดีเนาะนะครับจะเป็นเลขดังหรือเลขอั้นไหม จะเป็นเลขดังหรือเลขอั้นไหมเนาะนะครับ ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะ เก้า อะไร นี่อ่ะ เก้าห้า ห้า เก้า นะครับ เลขที่ออกนะครับ เก้าห้าห้าเก้านะครับ เก้าห้าห้าเก้าพี่น้อง นะสุยปัดเลยพี่น้องนะครับโอ้สุยสุยอ่ามีแต่คนไก่เคียงนะครับ คุณพรตอบถูกด้วยนะครับ มีใครตอบถูกอีกไหมมีผู้ใดตอบถูกอีกบ่ เก้าห้าห้าเก้านะครับ ใครรับแนวทางชุดนี้ไปแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าปังๆขึ้นมานะนะครับ นับหนึ่งถึงห้าปิดแนวทางแล้วจ้า มาเร็วไปเร็วนะ มาเร็วไปเร็วเด้อพี่น้องนับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ นับห้าโอเคนะครับใครไม่ทัน ค่อยแจ้งผมอีกทีหนึ่งนะ ไม่ทันค่อยแจ้งผมอีกทีหนึ่ง แมนครับเก้าห้าเป็นหกห้าก็ได้ไม่จำเป็นต้องเก้าห้าเสมอไป นะครับ ระวังนะครับเป็นเลขที่ควรระวังมากที่สุดณตอนนี้นะครับบอกไว้เลยพี่น้องนะครับใครที่มีอยู่ในมือนะ เก้าห้าห้าเก้าใครที่มีอยู่ในมือนะครับ ไอ นะครับใครที่มีอยู่ในมือนะครับ สำหรับผมนะนะครับ เก็บไว้ดีๆพี่น้องนะครับอย่าให้เสียนะครับนะดีไม่ดีนะครับงวดนี้อาจจะ ดังเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าเลขคู่นี้นะครับเอาจริงๆแล้วมันเป็นเลขที่ ดังแต่ไหนอยู่แล้วนะครับนะ ต่อให้ไม่มีต่อให้ผมสิบ่ได้เป็นคนให้แนวทางนี้นะครับต่อให้จะไม่มีใครให้แนวทาง นี้นะครับ ยังไงมันก็ดัง มันเป็นเลขที่ มันเป็นเลขที่ใครหลายๆคนตามมาเยอะนะครับบอกเลยเก้าห้าห้าเก้านะครับต่อให้ผมไม่บอก มันก็ดังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับหาได้นะครับขันหาลอตเตอรี่ได้ตอนนี้นะครับ หยิบออกมาก่อนนะครับสำหรับเลขเก้าห้าห้าเก้าเนาะนะครับแต่ถ้าไม่มีนะครับแต่ถ้าไม่มีชอบจริงๆนะถ้าชอบจริงๆแล้วก็ไม่มี หกห้าห้าหก นะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะต้องหาเบิ่งนะครับนะต้องหาดูครับ อ่า บางทีนะบางทีอ่ะบางทีดวงเรามันก็จะ คล้ายๆว่าดวงนำพา แต่แนวทางมาเก้าหาหาเก้า แต่ดวงมันจะไปถูกนะครับดวงมันจะนำพาไปถูกเนาะ ลอตเตอรี่เหลือแค่อะไร ลอตเตอรี่เหลือแค่หกห้าห้าหก